อน มึงว่ากูกับอีนั่นไผสวย ก็ต้องมึงอยู่แล้วเพื่อน ผู้ใดสิมาสวยสู้เพื่อนรักกูได้จักคนเดี๋ยวนี้ มึงน่ะคือยืนหนึ่ง คือที่หนึ่งเลย แต่มันหุ่นดีกว่ากูเด้ หุ่นดีหามันหยัง จ่อยกะจ่อย กูว่ามันคนขาดสารอาหาร ว่ามันโปลิโอ ขานี่จ่อยแหงคือจั่งไม้ตะเกียบนี่ แล้วคอนะยาวว่ามันยีราฟ สูงคือจั่งเปรตมันสุทัศน์นี่ เอาไสมาหุ่นดี สู้มึงบ่ได้จักอย่างเพื่อน หรอ แต่มันกะขาวกว่ากูเด้ โอ้ my god ขาวแล้วบ่นั่น เบิดกูต้า เบิดคอลลาเจนจักกระปุกล่ะ ยังไงซ้ำนั่น สู้มึงกะบ่ได้ มึงน่ะผิวขาว ออร่า เปล่งประกายคือจั่งราชินี เหมือนนางพญาเลย บ่มีหยังสู้มึงได้จักอย่างเลยเพื่อนเอ้ย แต่มันก็หน้าสวยกว่ากูอะ สิมาหน้าสวยหยัง หน้าแบบนั้นน่ะเขาเอิ้นว่าหน้าด้าน มึงน่ะสวยกว่า มันนะ เวลายิ้มน่ะ ว่าแม่นฮิปโปอมแตงโม เวลาหน้านิ่งคือจั่งปลิงเกาะหนังควายนี่ โว้ย เอาหยังมาสู้มึง มึงน่ะสวยกว่ามันตั้งเยอะ แต่สุดท้ายอะ ผู้ชายก็เลือกมันเด้ กับผู้ชายมันโง่ไง ก็ต้องเหมาะกับคนโง่ๆแบบอีนั่นไง มึงน่ะมันสวย เก่ง ฉลาด เยี่ยม ยอดเยี่ยม สมองอัจฉริยะมึงน่ะ โอเค กูเชื่อแล้วว่ามึงคือเพื่อนแท้ เพื่อนรัก เพื่อนสนิทกู